ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์เรื่องพลังงานความร้อนที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสารนะคะ ค่ะ ก็มาดูข้อแรกก่อนเลยค่ะ ข้อแรกนะคะเขาถามว่าต้องให้ปริมาณความร้อนแก่น้ำกี่แคลอรี่ เพื่อทำให้น้ำที่มีมวล หนึ่งร้อย กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ องศา ไปเป็น ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ โดยโจทย์กำหนดความร้อนจำเพาะของน้ำให้มีค่า หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเลยค่ะว่าในโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง ต้องการให้ปริมาณความร้อนแก่น้ำกี่แคลอรี่ ปริมาณความร้อนแก่น้ำกี่แคลอรี่ ตัวนี้ในโจทย์เขาถามถึงตัวแปรอะไรคะ ตัวแปร Q ค่ะ เก่งมากค่ะ เขาถามว่า Q เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เพื่อทำให้น้ำที่มีมวล หนึ่งร้อย กรัม น้ำมวล หนึ่งร้อย กรัม ตรงนี้เป็นตัวแปรอะไรคะ ตัวแปร M M เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ องศาเซลเซียสไปเป็น ห้าสิบ องศาเซลเซียส ตรงนี้ค่ะ จากเดิมเป็น ยี่สิบ และเพิ่มมาเป็น ห้าสิบ นะคะ ครูก็เลยขอสมมติว่าให้ ยี่สิบ องศาเซลเซียสเป็น ที หนึ่ง และ ห้าสิบ องศาเซลเซียสเป็น ที สอง นะคะ แต่ในตรงนี้ถ้าใครที่สามารถคิดรวบได้ก็คิดรวบไปได้เลยนะคะ เพราะว่าจากสูตรของเราค่ะ คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เนาะ delta T อ่ะมันแปลว่า ที สอง ลบกับ ที หนึ่ง นะคะ เพราะว่า delta delta เฉยๆ แปลว่าผลต่างนะคะ พอตัว delta มาอยู่กับตัว T T ซึ่งเราใช้เป็นตัวแปรแทนอุณหภูมิ มันก็เลยแปลว่าผลต่างของอุณหภูมิ หรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ พอตรงนี้มีอุณหภูมิในโจทย์บอกว่ามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ องศาไปเป็น ห้าสิบ องศา ก็แปลว่ามีอุณหภูมิเปลี่ยนไปเท่าไหร่คะ จากเดิมเป็น ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น ห้าสิบ เปลี่ยนไปเท่าไหร่คะ สามสิบ องศา ถูกต้องค่ะ หรือหนูจะเอามาคิดแยกเป็น เดลต้า T เท่ากับ ที สอง ลบกับ ที หนึ่ง โดยที่ ที สอง ของเราคือ ห้าสิบ และ ที หนึ่ง คือ ยี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะคะ และสุดท้ายก็จะได้ เดลต้า T เท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียส เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ในโจทย์กำหนดความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ ให้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส ความร้อนจำเพาะของน้ำเราจะใช้ตัวแปรเป็นตัวอะไรคะ ตัว C ค่ะ ถูกต้องค่ะ C ของน้ำนะคะ หรือ C ตัวนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราได้ตัวแปรครบแล้วนะคะ M มีแล้ว C มีแล้ว delta T มีแล้ว เราสามารถหาตัว Q ได้หรือยัง ได้แล้วนะคะ ด้วยสูตรการหาปริมาณความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิของสารเปลี่ยนแปลงใช้สูตรอะไรนะคะ อ่า ใส่ไปเลยจ้า Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ โดยที่ Q คือสิ่งที่เรากำลังจะหาเราก็ติดไว้ก่อนเนาะ M เท่าไหร่คะ M จากโจทย์กำหนดให้คือ หนึ่งร้อย กรัม หนูก็เอาเลข หนึ่งร้อย มาใส่เลยค่ะ C โจทย์ก็กำหนดให้เช่นเดียวกันค่ะว่าคือ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียส หนูก็ใส่ หนึ่ง เข้าไปเลยค่ะ ต่อไป delta T นะคะ delta T เมื่อกี้เราหาแล้วเนาะว่า delta T เท่ากับ สามสิบ หนูก็เอาตัวเลข สามสิบ เข้ามาใส่เลย ต่อไปนี้ก็คำนวณเลขคูณเลขปกตินะคะ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งคูณสามสิบ ได้เท่าไหร่คะ มีศูนย์อยู่สามตัวเนาะ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งคูณสามสิบ ก็ได้ทั้งหมด สามพัน หน่วยของความร้อนคือแคลอรี่นะคะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ หนูก็เขียนสรุปสุดท้ายนะคะว่าดังนั้น ต้องให้ปริมาณความร้อน สามพัน แคลอรี่ เพื่อทำให้น้ำอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ องศา ถ้าตรงนี้นะคะ เพื่อความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นเนาะ ตรงน้ำ เพื่อทำให้น้ำตรงนี้ หนูเพิ่มไปเลยค่ะว่าน้ำ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หนึ่งร้อย กรัม อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ องศาเซลเซียสเนาะ ข้อนี้ก็จะเสร็จไปละ ปึ๊บ อ่า เอางี้ละกัน น่าจะสวยกว่า โอเค เพื่อทำให้น้ำ หนึ่งร้อย กรัม